อาจารย์แก้วสรรอติโพธิ นักวิชาการอิสระออกบทความในรูปของการถามและการตอบตามสไตล์ของอาจารย์แก้วสรร อาจารย์แก้วสรรอติโพธิเขียนบทความเรื่อง การกลับมาของทักษิณ เริ่มต้นจากคำถามว่ามีข่าวแพร่ไปทั่วว่าทักษิณกำลังขึ้นเครื่องบินกลับไทยและจะมาถึงเย็นนี้อาจารย์ว่าจริงไหมครับ อาจารย์แก้วสรรตอบว่าตอนขาไปนั้นผมว่าเขาเตรียมไปอยู่ยาวนะครับถ้ากลับมาจริงก็แสดงว่าเปลี่ยนใจว่ายังมีหนทางชีวิตการเมืองชนิดใหม่ที่ต้องยอมเสี่ยงกลับมาแม้อาจจะต้องติดคุกก็ตาม อะไรคือหนทางที่ว่านี้นี่คือคำถามสำคัญที่ต้องลองคิดกันได้แล้วว่าถ้าเขากลับมาจริงและติดคุกจริงอะไรจะเกิดขึ้นกับการเมืองไทย ถามว่าผมมองไม่ออกเลยครับว่าถ้าโดนคุกแล้วเขาจะทำอะไรได้อีก อาจารย์แก้วสรรบอกว่าเขายังมีทุนก้อนใหญ่นะ เขายังมีลูกน้องในพรรค ระดับนักเคลื่อนไหวอยู่ลานตามีสาวกบนท้องถนนที่โหยหามีแกนนำมีสื่อที่รับใช้ที่เสพติดเงินที่เขาฟาดหัวมีขี้ข้ารับใช้ในคราบข้าราชการอีกเกลื่อนกลนทั้งหมดนี้ยังใช้กอบกู้ระบอบทักษิณได้ทั้งสิ้น ประวัติศาสตร์จีนมีมหาขุนนางกังฉินที่ฟื้นคืนอำนาจได้แบบนี้หลายคนจนเกิดสำนวนว่าหนอนร้อยขาฆ่าไม่ตายยังไงล่ะครับ ถามว่าหนอนในระบอบทักษิณเนี่ย มันจะฟื้นขึ้นมาได้ยังไง อาจารย์แก้วสรรตอบว่า ด้านความคิดนั้น <coughs> กฎหมายนิรโทษกรรมนักโทษการเมือง ทั้งนักโทษหนึ่งหนึ่งสองและตัวทักษิณเอง จะถูกผลักดันเป็นกระแส จะดึงสีส้มให้เข้ามาร่วมจนกลายเป็นสีแสด จะชูเป้าปฏิวัติประชาธิปไตยให้เปล่งปลั่งทั้งในสภาและท้องถนน การยอมติดคุกของทักษิณท่านผู้นำจะกลายเป็นการยอมเสียสละ คำอธิบายว่าผมถูกหลอกมาฆ่าจะกึกก้องไปทั่ว ถามอีกว่าเล่นการเมืองสองขาทั้งมวลชนในถนนและสสในสภาอย่างนี้ ใครจะเป็นโปลิตบูโร อาจารย์แก้วสรรบอกว่าคุณดูหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ให้ดีนะ นักบริหารอย่างหมอชลน่านผมว่าไม่ได้เป็นแน่นอน งานนี้ต้องนักปฏิวัติกับนักเคลื่อนไหวเท่านั้นทั้งตัวเก่าตัวใหม่ตัวแบกจะโผล่มาหมด บวกสายส้มเข้าไปด้วย ก็มีชีวิตคึกคักขึ้นมาได้อีกในหกเดือน พอเปิดสนามเลือกตั้งก็เกิดใหม่กระแสไหลเป็นคะแนนเข้าหีบเลือกตั้งได้ ถามว่าพอเปิดเลือกสสรร่างรัฐธรรมนูญใหม่ มันก็จะเข้าไปยึดที่มั่นเป็นก้าวต่อไปใช่ไหมครับ อาจารย์แก้วสรรบอกใช่ครับนั่นเป็นเป้าหมายที่สองของขบวนการสีแสดอยู่แล้ว หลังเลือกตั้งคราวหน้าการเมืองเราจะยังชุลมุนเรื่องร่างรัฐธรรมนูญใหม่นี้อีกมาก ถามว่าถ้ายุทธศาสตร์นี้มีอยู่จริงการติดคุกของทักษิณก็กลายเป็นการรังแกของสีน้ำเงินในที่สุดใช่ไหม อาจารย์แก้วสรรตอบว่านั่นคือคำอธิบายเฉพาะเรื่อง และเสริมด้วยความเกลียดชังโดยรวมที่จะถูกกระพือขึ้นมาเพื่อสร้างพลังมวลชนในสงครามการเมืองครั้งที่สามนี้ ถามอีกว่าผมภาวนาว่ายุทธศาสตร์นี้จะไม่สำเร็จเพราะมันจะทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนไปกันใหญ่อีกช่วงหนึ่งจนหาความมั่นคงไม่ได้ทั้งเศรษฐกิจและการเมืองชิบหายกันพอดี อาจารย์แก้วสรรบอกว่าหัวใจผมก็หวังว่าสมองของผมจะคิดผิด หนอนร้อยขามันตายยากก็จริงแต่บ้านเมืองเรามีขาเล็กๆไม่กี่ขาเท่านั้นทนป่วนได้ไม่นานก็ตายง่ายมาก ถามว่าเขาสารภาพว่าตัวเองทำผิดจริงกระบวนการยุติธรรมยุติธรรมจริงจนได้อภัยโทษมาแล้ว แต่กลับไม่ยอมวางมือเชิดลูกสาวไร้สติปัญญาเป็นนายกแล้วเดินซุ่มซ่ามตกกระไดลงมาตายเองอย่างนี้ทำไมไม่สำนึกผิดมาพูดว่าถูกหลอกมาฆ่าได้ยังไงทุกวันนี้ยังมีควายพร้อมเดินตามมันอีกเหรอครับ อาจารย์แก้วสรรบอกว่าคนพวกนี้อาจไม่ใช่ควายก็ได้นะ แต่ละคนก็มีความหลงความอยากเป็นของตัวเองอยู่ทั้งนั้น ทักษิณเป็นเพียงโอกาสที่ผ่านมาให้เขาเกาะกินและเคลื่อนไหวสบายใจกับตัวตนนักปฏิวัติจอมปลอมเท่านั้นเอง ถามอีกว่าถ้าเย็นวันที่แปดกันยายนทักษิณไม่กลับยุทธศาสตร์ขบวนการสีแสดนี้จะเดินหน้าอย่างไร อาจารย์แก้วสรรบอกว่า ยุทธศาสตร์นี้ไม่นานก็พร้อมลงมือได้ ใช้เงินใช้คำสั่งทักษิณไปก่อน ส่วนตัวท่านผู้นำจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ประกาศกี่ครั้งแล้วไม่กลับสักทีก็ทำได้ทำมาแล้วด้วยทักษิณทำได้ทั้งนั้นครับตราบใดที่ยังมีขาโง่ๆเป็นร้อยๆขาติดตัวพร้อมขยับอยู่แบบนี้ นี่คือบทความของอาจารย์แก้วสรรอติโพธิครับ มันเป็นไปได้ทุกแบบท่านผู้ชมครับ ทักษิณเมื่อรู้ว่าอีกสี่เดือนจะมีการยุบสภาและการเลือกตั้ง เขาติดคุกได้ครับ ติดคุกให้เป็นภาพเหตุการณ์ ที่จะเรียกน้ำตา ที่จะบอกว่าเขารับผิดชอบแล้ว เพื่อฟื้นฟูพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรไม่ให้ชิบหายยิ่งไปกว่านี้ ก็เป็นได้ แม้เราจะงงๆหน่อยเพราะคนคนนี้แทบไม่เคยเสียสละใดๆในส่วนของตัวเองเลย แต่มันก็มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้ในเวลาที่ทางเดินต่อไปมันตีบตันและจนตรอก ไม่รู้ลูกเต้าจะเดินอยู่ยังไงบนแผ่นดินไทย เขาอาจจะทำก็ได้นะครับ หรือเขาอาจจะทำแบบที่เขาเคยทำคือกูหนีกูไม่มา ก็ได้ทั้งนั้นครับ พรุ่งนี้จะมีคำตอบแล้วล่ะครับ เย็นนี้จะมีคำตอบที่หนึ่ง ว่ากลับมาไหม นี่เครื่องบินก็ วนๆกำลังจะลงจอดแล้วฮะ รอเวลาจอดอยู่กำลังวนบนบกชายฝั่งบนอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวก็รู้ครับว่ากลับมาไม่กลับ พรุ่งนี้ก็รู้ครับว่าไปศาลหรือไม่ไป พรุ่งนี้ก็รู้ครับว่าคำพิพากษาของศาลจะออกมาอย่างไร เรารอเรียนรู้จากคำพิพากษาคำวินิจฉัยคำตัดสินของศาลไปด้วยกันวันพรุ่งนี้วันที่เก้าเดือนเก้าครับ